เจ๊สวยมาเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ไปเรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะจ๊ะ เจ๊สวยขอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวยมาอีกแล้วจ้า อยู่กับสวยในช่องของเจ๊สวย วี สอง นะคะทุกคน อ่ะ รอบนี้สวยมาอยู่ในหน้าเกม อียิปต์บุ๊กนะ หรือว่าพี่เสกของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่เราไปเล่นมาจองหนึ่งนะคะ แล้วก็พอมีเวลาเหลือนะทุกคน ก็เลยอ่ะ มาต่อกับพี่เสกนิดหน่อยละกัน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกลุ่มนะคะ ว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วนะ นี่นะคะ ล่าสุด react เป็นพี่เสกพอดีด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจว่า bet อะไรนะ สิบสี่หมุนนะคะ ก็มีไดโนเสาร์นะ bet สิบ มาจองนะคะ เออ อันนี้ก็ bet สิบเหมือนกันเนาะ อ่ะ ก็จะเป็น นอกนั้นก็จะเป็น react ของมาจองแล้วนะคะ สำหรับกลุ่มของเรานะ กลุ่มแจ้งช่วงเวลานะคะ หลักๆก็จะมีสี่รอบต่อวันนะ ก็มีทั้งคนบวกคนลบ มีคนปังคนพังนะคะ ทุกอย่างไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ถ้าสนใจกลุ่มก็คอมเมนต์แรกนะคะ สวยปักหมุดไว้ให้แล้ว ก่อนไปชมคลิปก็สวยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปเจ๊สวย วี สอง ให้สวยด้วยละกันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปลุยเกมกัน มาค่ะทุกคน ขอทุนเลขมงคลนิดนึงนะ เก้าเก้าเก้า จ้ะ แล้วเราไปกันที่เบ็ดเก้านะคะ
Okay.
มา สี่สิบห้าบาท ก็โอเค พอให้มีแบบคอมโบนะคะ เอ้ย สเคียเดอร์ ยังไม่มา เสกจ้า คิว อุ้ย สวย เอาอีก โอ้โห ช่องสาม เจไม่มี เมกะนะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ ทุกคน คิวเต็มหน้ากระดานเนี่ย ถ้าช่องสามเป็น J นะ ก็จะได้ต่ออีก ถือว่าเสกดี ทำดี ทำดี อ่า ก็ยังคงเสกดีอย่างต่อเนื่อง ยังไงต่อคะ โอเค ไม่ให้ ไม่เป็นไร ถือว่ารอบแรกเสกดีมาก โอ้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  อือหือ มาน่วงใส่แบบนี้ก็ ใจไม่ดีเด้ โอ้ ทำไมหลังๆมา คอมโบน้อยลง เสก โอ้โห เสกเว้นช่องอีกแล้ว โอ้ย ไอคอกไอแคกอีกแล้วฉัน รอดมาทุกซีซั่นจะตายซีซั่นนี้ไม่ได้นะ เมื่อวานแบบแอบไปเดินตลาดมาทุกคน คนโคตรเยอะ อุ๊ย ฉันไอ ฉันมีน้ำมูก ฉันไม่รอดแล้วไหมเนี่ย เจได้ โอ้โหย อ่ะโหย เออ อ่ามารอบนี้เสกได้แล้วเว้ย เค อ่ะ วายเชื่อมได้สิบ ไม้เท้า คิวเจช่องแรก อ่ะอย่าไม่ให้แหละ ห้าสิบเอ็ดบาท ซื้อเลยแล้วกันนะคะทุกคน หกร้อยเจ็ดสิบห้า เบ็ดเก้า แถมไหม อ่ะ โอเค แถมจ้า scatter ห้าตัว ยังไงดีเรา เอ่อ อ่ะ สุ่มแล้วกันเนาะ สิบสองคูณ อ่ะ สิบสองคูณห้า ถือว่าสุ่มใช้ได้อยู่ อ่ะ เริ่มไม่ดีละ โอ้โห หกสิบสี่บาท สุ่มมาก็ไม่ให้เข้า ไม่ใช่สุ่ม เสก พูดผิด เฮ้ย เกินไปไหมเนี่ย หมุนสุดท้าย อ้าว เรียบร้อยเลย โอ้โห เกินไปมากทุกคน สิบสอง หมุน ร้อยเจ็ดสิบสี่ คือมันเข้าแค่สองในสิบสองอ่ะ อีกสิบหมุนคือวืด โอ้โห อัดเทอร์โบเลยนะคะ ไอ้บ้าเอ้ย จ่ายแบบนี้ เริ่มไม่น่ารัก เริ่มอยากยุมหัวพี่เสกแล้วนะคะ สามตัว อ่ะ โอเค รอบนี้เสกเข้า สิบ อ่ะ ได้คิว วายยังไงคะ ได้ใช้ สิบ เอ โอ้ ไม่ได้ละ อุ๊ย สแคเดอร์ มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ ยังได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้นอยู่ อ่า หลายคอมโบแบบนี้ น่าจะเข้า อายาไม่มาวะ เสียหมาเลยนะเนี่ย อ่ะ เจได้ Y คู่ Q มาสวยๆ A แถมมาดิ อ่า scatter ยังว่ะ อ่ะ มายังรอบนี้ อ่ะ ก็ยัง เจหน่อย เจช่องแรก ไม่รู้แล้ว scatter ไอ้ยา เอายัง เอ้ย ยาวอ่ะ เอายังล่ะ เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยลุ้นแล้วนะเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยเลยไม่มาเลยทีนี้ ร้อยห้าสิบแปด เอ้า ซื้อไม่ได้ปะ ขาดสองบาท <laughs> เกิน เบ็ดเก้าเริ่มจะไว้หมาดแล้วทุกคน อ่ะ scatter สักที สักโบ๊ะ ไอ้ยา ก็ยังไม่มาว่ะ ถามว่าจะลด bet ซื้อได้ไหมมา ลด bet ก็ได้ทุกคน แต่ตอนนี้คือเรายื้อมานานมากแล้วไง ถ้าลด bet แล้วแบบว่า จังหวะดีอะไรเงี้ย ปุ๊บโบ๊ะบาขึ้นมาก็คือรอดก็คือรอดเลยเลิกเลย แต่ถ้าไม่รอดมันก็ต้องยื้อกันอีก มา เอเต็มหน้ากระดาน โอ้โห เจช่องแรก สองร้อยสิบหก ทำไมมันไม่ให้เสกสองรอบ เสกสองรอบแต่รอบสองไม่เข้าทุกคน อ่ะ ก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ถามว่าจะลดเบสซื้อไหมคงไม่ลดนะคะ ถ้ามันไม่เข้าก็คงต้องเพิ่มเบสสู้แล้วทุกคน นะกูยืนนานแล้วนะ สิบนาทีได้ได้สิบนาทีกว่าได้ได้ ยังไงก่อน อ่ะ เอต่อ ไปอีกไหม นางให้แต่นางให้ไม่เยอะ ให้ไม่พอซื้อสักที อ่ะ ยังไงดอกนี้ โอ้ยทำไมน้อยจัง ยี่สิบสี่บาท อ้าว ยังไงก่อน วายเชื่อม มา เฮ้ย สแกเดอร์ เอายัง ก็ยังว่ะ โอ้ มาสามตัวบ่อยมาก อ่ะ ปรับ bet เพิ่มแล้วกันทุกคน bet เก้าไม่น่าจะ work แล้วนะคะ ปรับ bet สู้ ไหวก็ไหว ไม่ไหวก็เลิก มาไม้เท้า วายเชื่อม ยังไงก่อน สวย ไปดิ เคช่องแรก ได้ อะ เออ เหมือนจะดี เหมือนจะดี เฮ้ย สแกเดอร์ เอายัง ยังได้คิว โอ้โห ไม่ไหวจะลุ้นแล้วนะเนี่ย เออ มาสักที ปัดโถ กด bet เก้าตั้งนานไม่เข้าทุกคน ปรับเพิ่มเป็น bet สิบเข้าแล้วนะคะ ฟรีสปิน ก็ยังคงเลือกสุ่มเหมือนเดิมทุกคน เฮ้ย ห้ารอบ คูณสิบ นึกว่าจะได้ห้าคูณหนึ่ง เปิดด้วยเค แปดสิบบาท อุ๊ย โอ้ย ไม่เอาไม่วุฒิขอร้อง รอบน้อยมาก โอ้โห เรียบร้อยเลย แปดสิบบาททุกคน อุตส่าห์ได้คูณสิบเหมือนจะดูดีนะ อะไรของนาง วายเชื่อม แต่ไม่ได้ใช้ เสียใจนะเนี่ย ฉันเหนื่อยเหลือเกิน มาเสก อ่า เสกมั่วอีกแล้ว เค โอเค โอ้ย อุ๊ย กางเขนดอกนี้โอเคอยู่นะ แต่ไม่ซ้ำ อุ๊ย อ่า เข้าเองว่ะ เบ็ดสิบเข้าเองรอบสองแล้วทุกคน อุ๊ย ลุงนี้มาเบ็ดสิบตั้งแต่ทีแรก ขอเลือกสิบเก้าคูณหนึ่งแล้วกันนะ จ่ายก็คือจ่าย ไม่จ่ายก็ น่าจะหยุดแล้วแหละทุกคน เพราะว่าเราอยู่กันแบบ นานเวอร์ มา เอได้ ยังไงต่อลูก เอาดีๆ สองร้อยเจ็ดสิบสามบาท มา อันนี้แค่หมุนแรกนะทุกคน คอมโบดีเวอร์ เอาดิ สวย วายเชื่อม สิบได้ ได้กางเขน มา ว้า มันดี พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะ โอ้ย เหลืออีกสิบกว่ารอบ ยังได้เค สิบได้ อ่ะ เจต่อ ยังไงต่อลูก ยังไงดี โอ้แต่พูดถึงก็วืดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ สี่ร้อยนะคะ อีกสามหมุน เค โอ้โห หมุนสุดท้ายค่ะ วืด วืดเยอะมากทุกคน สิบเก้าหมุนนะคะ ได้มาที่ สองพันห้าร้อยหก บาท โอเคจ้ะ พอเลิกนะ โอ้ ไม่เลิกก็ ไม่รู้จะด่าตัวเองยังไง คือยืนมานานขนาดนี้ กดอยู่เบ็ดเก้าตั้งนานน่ะทุกคน ไม่เข้า ซื้อก็ไม่จ่ายนะคะ พอเปลี่ยนมาเป็นเบ็ดสิบอะเข้าเอง สองฟรีนะ ฟรีแรก อาจจะขี้เหร่หน่อยนะคะ ฟรีนี้นะ โอเค ได้มาอยู่ สองร้อย เท่านะ เบ็ดสิบนะคะ แตก สองพันห้าร้อย สองร้อยห้าสิบ เท่าทุกคน อ่ะ เหนื่อย อย่าหาทำ <laughs> โอเคค่ะ ทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้เลยแล้วกันนะคะ ถ้ามีเกมไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีจ้า